สวัสดีครับที่ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ วันนี้เราจะมารีวิวคอมพิวเตอร์จาก Lenovo อีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่อยู่ข้างหลังเรานี้ครับ Lenovo Legion เจ็ด ไอ นะครับ ซึ่งมาพร้อมกับขุมพลัง Intel Core i nine Gen สิบสี่ ใหม่ล่าสุด มาดูกันว่าการที่เปลี่ยนแปลงขุมพลังเป็นตัวนี้แล้ว มันมีดีอย่างไรกันครับ เริ่มต้นนะครับกับดีไซน์กันก่อนครับ Lenovo Legion เจ็ด ไอ นะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นบนสุดของตระกูล Legion แล้วนะครับในปีนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับโลโก้ Legion อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับในตัวนี้นะครับก็จะมีพอร์ตนะครับสำหรับในการชาร์จไฟ แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่ทางข้างล่างแบบนี้ ซึ่งเราก็เลยจะพาคุณมาดูส่วนนี้กันต่อเลย ส่วนนี้นะครับก็คือช่องระบายอากาศครับ ก็เรียกว่ามันมี สอง ช่องใหญ่นะครับ พร้อมกับพัดลมที่สามารถที่จะเป็น dual fan แล้วก็พัดเรื่องของอากาศได้อย่างแม่นยำตรงกลางนะครับ ก็มีการเจาะรูไว้นิดๆ เพื่อให้รับอากาศเข้ามานั่นเองครับ แต่ว่าขนาบข้างนะครับก็มีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ช่องเสียบชาร์จไฟของตัวเครื่องจาก Lenovo มาให้ครับ ด้านข้างทางขวามือนะครับ ก็มีช่องใส่ เอส ดี card แผ่นใหญ่นะครับ มี ยู เอส บี Type C ครับ มีสวิตช์เปิดปิดกล้องนะครับ แบบนี้ แล้วก็มีนี่ครับเป็น ยู เอส บี Type A ครับ ก็จะเป็นช่องเสียบแบบนี้นั่นเองครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะมี ยู เอส บี นะครับ Type C ทั้งหมด สอง ช่องนะครับ แล้วก็ช่องหนึ่งนะครับเป็นช่องที่มีรูปสายฟ้าก็คือ Thunderbolt นั่นเอง แล้วก็จะมีนี่ครับช่องเสียบหูฟังพร้อมกับ ยู เอส บี ฝั่งนี้นะครับเป็น Type A ที่สามารถรองรับกับการชาร์จไฟโดยที่ปิดเครื่องได้ครับ ด้านล่างนะครับอย่างที่บอกคือมันจะมีพัดลมมาให้นะครับสองจุดทำให้ในเรื่องของการเป่าอากาศนั้นนะทำได้ดีมากยิ่งขึ้น พร้อมกับมีโลโก้ของ Windows ครับแสดงว่าเป็น Windows แท้แบบ โอ อี เอ็ม และที่สำคัญครับลำโพงมาให้ด้านล่าง ส่วนแผ่นนะครับ ในเรื่องของการการลื่นนั้น ด้านบนจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าด้านล่าง เพราะว่าเวลาวางขึ้นจะเป็นแบบลักษณะ Ergolift ก็คือจะมีการยกขึ้นมานั่นเอง ที่หันมาหาคุณนะครับ เราก็สามารถที่จะเปิดเครื่องแบบนี้ได้ โดยเราสังเกตว่าแค่นิ้วเดียวก็สามารถยกมันได้แล้วครับเอาละครับ ตอนนี้เราจะมาเปิดเครื่องกันนะครับสำหรับ Lenovo Legion เจ็ด ไอ นะครับ เปิดได้ด้วยง่ายๆแค่นิ้วเดียวนะครับ จากนั้นนะครับกดปุ่ม power ที่อยู่ตรงกลางตัวเครื่องก็สามารถที่จะเปิดได้แบบนี้นะฮะ สำหรับ Lenovo Legion เจ็ดไอ นะครับ ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอความละเอียดนะครับอยู่ที่ สามพันสองร้อย คูณ สองพัน นะครับ ก็เรียกได้ว่าอัตราส่วนนั้นเป็น สิบหก ต่อ สิบ นะฮะ แล้วก็แน่นอนครับว่าในส่วนนี้นะครับก็จะมีเว็บแคมอยู่ทางด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องไม่ได้มีระบบ Fingerprint นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ตามปกติเลยครับ ปุ่มสามารถที่จะใช้งานกับ Keyboard อะไรต่างๆนั้น ถือว่าค่อนข้างสะดวกมากๆนะครับ หน้าจอคมชัดนะครับ แล้วก็แสดงผลที่ดีมาก แล้วก็เป็นแบบ anti glare หมายความว่าอะไร หมายความว่ามันจะไม่เป็นรอยนิ้วมือ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับในเรื่องการแสดงผลเสียงกันดีกว่าครับกับระบบของ Harman ครับ สำหรับในเรื่องของการพิมพ์นะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์รุ่นนี้ก็มี stroke ที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับในเรื่องของการพิมพ์ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของความเร็วนะครับ เราก็สามารถที่จะพิมพ์อะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างที่จะแม่นยำพอสมควรเลยทีเดียวครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่ามันมี number pad ด้วย ฉะนั้นเราควรจะเผื่อระยะไว้นิดนึง เพราะไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะไปกดโดนปุ่มใดปุ่มหนึ่งของตัว number pad ได้
สำหรับ Lenovo Legion เจ็ดไอ นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด เช่นเคยครับ Wallpaper ของมันนั้นถือว่าเป็นเอกลักษณ์มาก สิ่งที่มันจะให้มานะครับ ในรอบนี้คือ Lenovo Vantage เหมือนเช่นเคยครับ ก็เรียกได้ว่าในตัวนี้นะครับ Vantage ของมันนะครับ ก็จะมีเรื่องของการปรับนะครับประสิทธิภาพ ซึ่งตอนนี้ผมปรับเป็นโหมด Overclock นะครับ ก็คือเสียบปุ๊บ ก็จะมีตัวของ ซี พี ยู ที่แรงมากขึ้นนะครับ เอส เอส ดี นะครับ ตอนนี้ก็จะมีบอกสถานะ แล้วก็จะมีค่าอื่นๆ เช่น Macro Key นะครับ แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของพลังงานอะไรต่างๆนะครับ แล้วแล้วก็ยังมีเรื่องของเป็นตัวปรับสีของ Keyboard นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย แต่สิ่งที่น่าสนใจนะครับของตัวนี้ก็คือตัวของ Lenovo Spectrum ที่สามารถปรับเรื่องของสี Keyboard ได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ มี Custom แล้วก็เลือกโปรไฟล์นะครับว่าจะเอา Rainbow เป็นแบบไหนได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับในเรื่องของระบบเสียงนะครับ ก็เป็นของ Harman นะครับ ซึ่งสามารถที่จะปรับได้ แล้วก็จะมี Legion แปด นะครับ ซึ่งสามารถที่จะบอกนะครับเรื่องของอตัวประสิทธิภาพนะครับ โดยการกด เอฟ เอ็น คิว เพื่อจะเปลี่ยนโหมดได้นั่นเองครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะดูเรื่องของ Network Boost นะครับ Auto Close นะครับ แล้วก็สามารถที่จะดูตัวของการ์ดจอนะครับว่าจะเอาการ์ดจอในรูปแบบไหนนะครับ เป็น ดี จี พี ยู นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบ Hybrid Auto Mode นะครับ แล้วก็รวมถึง Hybrid iGPU Only นะครับ ซึ่งสามารถที่จะปรับได้ แล้วก็สามารถที่จะปรับเป็น Hybrid นะครับ ผสมผสานได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกได้ทั้งหมดนะครับ เพื่อทำให้เครื่องนั้นมีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น แต่ถ้าเลือกปุ๊บก็ต้องมีการ restart ครับ แล้วก็สามารถล็อก touchpad ได้ แล้วก็ตั้งค่าต่างๆ ได้แบบครบครัน ก็ถือว่า Lenovo นั้นก็จัดมาให้เต็มนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ในส่วนนี้นะครับ นอกจากตัวของลำโพงนะครับ Audio by Harman แล้ว ก็สามารถที่จะปรับในเรื่องของคุณภาพเสียงได้จากตรงนี้เช่นเดียวกันครับ ตรวจสอบเรื่องของฮาร์ดแวร์นะครับ ว่ามีข้อบกพร่องอะไร แล้วก็เข้าสู่ e-sport mode ได้ด้วยนะครับ ก็คือสามารถปรับเรื่องของ refresh rate นะครับ แล้วก็ตั้งค่าตัวของ Dynamic Range ได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ แล้วก็สามารถตั้ง crosshair ได้อีกนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับในเรื่องของลูกเล่นต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของขุมพลังกันดีกว่าครับว่า Lenovo นั้นให้ขุมพลังอะไรมาให้เราได้ใช้งานกันครับ มาดูสเปคกันนะครับสำหรับ Lenovo Legion เจ็ดไอ นะครับ รอบนี้ก็มาพร้อมกับ Intel Generation ที่ สิบสี่ นะครับ นั่นคือ Intel Core i เก้า หนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นของตัวนี้เลยทีเดียว เพราะว่าความเร็วสูงสุดนั้นสามารถที่จะทำได้สูงสุดอยู่ที่ ห้าจุดแปด กิกะเฮิรตซ์นะครับ ก็ถือว่าสูง แล้วก็มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ core นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ แอล ที Cache นะครับ นะครับ อยู่ที่ สามสิบหก เมกนะครับ เป็นแบบ Smart Cache ด้วย จุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับ นั่นก็คือตรงที่มีเรื่องของระบบ E-Core และ P-Core นะครับ โดยรุ่นนี้จะมี P-Core ทั้งหมด แปด แกนนะครับ ซึ่ง P-Core นั้นจะมีประสิทธิภาพสูงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ maintain เกี่ยวกับประสิทธิภาพได้ แล้วก็สามารถที่จะทำงานกับร่วมกับ เอ ไอ นะครับ ในรูปแบบที่เรียกว่าทำงานแบบจัดเต็มนะครับ ต่อมานะครับเป็น E-Core นะครับ เป็น Efficiency Core ก็คือเป็น core ที่สำหรับในเรื่องของในการที่จะปรับเรื่องการโหลด สมมติว่าไม่ได้มีการใช้งานอะไรหนักเนี่ย E-Core เนี่ยจะเข้ามาทำงานเพื่อทำให้เกิดการลากใช้งานได้ยาวนานมากยิ่งขึ้น และก็รวมถึง E-Core ตัวนี้ยังสามารถประมวลผล เอ ไอ ได้อยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยในการทำงานนะครับ จากที่เราได้ทดลองเล่นเกมอะไรต่างๆ ตัวเครื่องนั้นก็เรียกว่ามีการจัดการพลังงานที่ค่อนข้างที่จะเหมาะสม แล้วก็ในตัวของ Intel Core Gen สิบสี่ นั้นก็จะมีการรองรับที่เรียกว่าโดดเด่นมาก อย่างเช่นตัวของแรมของเครื่องนี้เป็น ดี ดี อาร์ ห้า แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะรองรับแบบอ่า Dual Channel ได้นะครับ โดยรุ่นนี้จะให้แรมมานะครับ ในเครื่องนี้อยู่ที่ สามสิบสอง กิกด้วยกันครับ เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ครับ แล้วก็รองรับ Wi-Fi หก อี นะครับ Giga Plus แล้วก็รวมไปถึงอ่ารองรับเกี่ยวกับในเรื่องของตัวที่เป็นช่องเสียบมาแบบครบครัน นอกจากนี้นะครับ ตัวของกราฟิกรุ่นนี้นะครับใช้ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ที่เรียกได้ว่ามีประสิทธิภาพดีพอสมควรเช่นเดียวกันครับ เห็นแบบนี้แล้วเราต้องไปลองเล่นเกมกันหน่อยครับว่า Lenovo Legion เจ็ดไอ นั้นจะมีความสามารถในการเล่นเกมอย่างไรกันบ้าง พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับสำหรับในเรื่องประสิทธิภาพนะครับ เราก็ทดสอบมานะครับ ตั้งแต่อ่า Crystal Disk Mark นะครับ ก็จะอยู่ประมาณแบบนี้ ก็ถือว่า เอส เอส ดี อ่านได้รวดเร็ว ต่อมานะครับก็คือตัวของ ทรี ดี Mark ทรี ดี Mark นะครับ เราทดสอบเป็นตัวที่เป็นอ่า Steel Norman นะครับ ซึ่งเป็นตัวค่อนข้างที่จะโหดอยู่นะครับทำให้ตัวกราฟิกนั้นอาจจะไม่ได้แบบคะแนนหวือหวามากนัก แต่ก็ถือว่าทำได้ดีครับ ต่อมานะครับ Geekbench ต่อมานะครับเป็น พี ซี Mark สิบ นะครับ ก็จะได้อยู่ราวๆประมาณแบบนี้นั่นเองครับ Cinebench เนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ ถ้าเป็น performance ขนาดนี้ Cinebench ทำได้ดีอย่างแน่นอน แต่สำหรับรุ่นนี้เราจะมาทดสอบในเรื่องการเล่นเกมด้วยครับกับ Forza Horizon ไฟว์ ครับ
เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาดูนะครับในเรื่องของ Benchmark ในตัวเกม Forza Horizon ไฟว์ นะครับ พบว่าเครื่องนั้นปรับให้สุดหมดทุกอย่างเลยนะครับ เป็นระดับ Extreme นะครับ พบว่ามันสามารถที่จะทำผลงานได้แบบนี้ และก็มี refresh rate ที่อ่าหกสิบสี่ นะครับ ถือว่าโอเค และตัวเครื่องนะครับ ถ้าที่ลองอังทั้งหมดนะครับ ด้วยมือตอนนี้คือไม่ได้ร้อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าถ้าเราเล่นจริงแล้วว่าจาก benchmark แบบนี้มันออกมามันจะเป็นอย่างไรกันครับเอาละครับ ตอนนี้เราจะมาทดลองในการเล่นเกมกันนะครับ ก็สิ่งออกมานะครับที่คุณเห็นนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเอง ภาพรวมนะครับ เท่าที่เห็นจากในเรื่องของการแสดงผลกราฟิกอะไรเงี้ย ก็ยังสามารถที่จะเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของอ่าในตัวเกมนะครับอ่าสมมติว่าเดี๋ยวเราจะลองเอารถไปวิ่งนะครับ ก็พบว่าภาพออกมาครับ ถือว่าค่อนข้างสวยงาม แล้วก็มีการเก็บ detail ที่ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ ควันอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าโอเคมากนะในเรื่องของตรงนี้ และทีนี้มันอยู่ข้างในนะครับ เวลาเราโยกอย่างเงี้ย เนื่องจากเป็นกราฟิกแบบขั้นสูงนะครับ แล้วก็เป็นการทำงานร่วมกับ Intel Core i9 นะครับ ก็เรียกได้ว่า
ในเรื่องการแสดงผลเรื่องต่างๆเนี่ยผมถือว่าค่อนข้างโอเคมากนะฮะ
สำหรับแบตเตอรี่นะครับก็จะมาพร้อมกับขนาดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์วัตต์ hour นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะให้ก้อนใหญ่อยู่นะครับซึ่งส่วนทางกับขนาดของตัวที่เรียกว่าค่อนข้างที่จะพกพาง่าย เพียงแต่ว่าจากที่เราใช้มานะครับ ตอนนี้มันยังใช้งานได้อีกแค่ประมาณ ห้าสิบสี่ นาทีนะครับ เราใช้มาแล้วเกือบ สอง ชั่วโมงนะครับ ก็พบว่าในเรื่องของการใช้งานนั้น มันก็ยังเป็น Gaming Notebook อยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นคนที่อยากจะใช้งานนานๆเนี่ยอาจจะต้องทำใจกับมันนิดนึง นี่ขนาดผมเปิดเป็นแบบที่เป็นโหมด Silent ที่ว่าเป็นโหมดที่ประหยัดพลังงานที่สุดแล้ว ก็ยังทำได้ดีที่สุดประมาณอยู่ที่ สี่ ชั่วโมงครับ
สำหรับในเรื่องที่ชาร์จนะครับเกมเมอร์ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับกำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ วัตต์ แต่ คุณจะต้องพกไอเนี้ยบวกกับตัวเครื่องด้วยน้ำหนักก็จะประมาณ สาม โลนิดๆนะครับ ก็รับได้ก็แบกนะครับ แต่ว่าถ้ารับไม่ได้แนะนำว่าก็วางไว้บ้านหรือว่า ชาร์จ พี ดี นะครับ แต่ว่า พี ดี ต้องหากำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์ครับ ถึงจะชาร์จมันได้นะ
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Lenovo Legion เซเว่น ไอ นะครับ หรือว่า Legion เจ็ด ไอ ก็ได้แล้วแต่คุณจะเรียกครับ เป็นอีกคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งนะครับ ที่เรียกได้ว่ามีการออกแบบที่ค่อนข้างที่จะดูเรียบง่าย แต่ว่าแฝงด้วยความแข็งแรงและก็น้ำหนักที่เบาเมื่อเทียบกับ gaming ในลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ แน่นอนครับว่าในรอบนี้ก็เราจะมาพูดถึงกับขุมพลังอย่าง Intel ก็เรียกได้ว่า แรงนะครับ แล้วก็ยังมีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างดี สามารถเอามาทำงานได้ แล้วก็ยังมีการลากใช้โดยที่เราไม่ต้องเสียบปลั๊กได้นานประมาณหนึ่งนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อกับทาง Lenovo นะครับ เพื่อ สืบกับราคานะครับ ว่าเอ้ยเหมาะกับคุณหรือเปล่านะครับ เพราะว่าที่จริง Legion นั้นก็จะมีให้เลือกหลากหลายรุ่นครับ แต่นี่คือ Top of the Line ของเขานั่นเองครับสำหรับคลิปนี้จบลงเท่านี้พบกันใหม่กับคลิปหน้า จะเป็นเรื่องราวในนั้นเราติดตามชมในช่องนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน facebook dot com slash เช่นเคยครับ